รีวิววิธีการใช้แอปตัวจัดการเพจไลฟ์สดในมือถือสำหรับคนที่ยังไม่รู้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายท่านคงรู้วิธีไลฟ์สดจากเฟซไปที่เพจแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ โดยไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ไปที่เพจ เลือกเพจที่ต้องการจะไลฟ์แล้วก็ไปที่โพสต์ แล้วก็ไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดแบบนี้ หากช่องทางนี้ใช้ไม่ได้ ตัวจัดการเพจก็สามารถไลฟ์ได้เหมือนกัน มาดูวิธีกันนะครับ ไปที่ตัวจัดการเพจ ซึ่งตัวจัดการเพจนะครับ สามารถไลฟ์ได้สองจุดนะครับ ก็คือจุดที่สร้างโพสต์กับจุดที่เป็นเครื่องหมายบวก มาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ ไปที่สร้างโพสต์ แล้วก็จะไปกดที่ปุ่มไลฟ์สดนะครับ ถ่ายทอดสดตรงนี้ได้เลย กับอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ไปที่คำว่าถ่ายทอดสดแบบนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งทำได้สองวิธี หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง The Peat Brand เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับวิธีการขายออนไลน์ คำเตือนต่างๆเกี่ยวกับ Facebook จะรวมไว้ที่ช่องนี้ และอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่เฟซเข้าไม่ได้เฟซโดนแฮ็กเพจโดนแฮ็กเพจเข้าไปจัดการไม่ได้ สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท The Peat Brand อย่าลืมใส่แอดนำหน้า หากใครหาไลน์ผมไม่เจอก็ทักมาที่เพจพีทที่ปรึกษาการตลาดภาษาไทยตามภาพนี้ได้เลยนะครับ วันนี้พีทขอลาไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคน สวัสดีครับ